โอเคครับ มาดูกันเลยว่าอะไรคือเคล็ดลับของ Pitch Deck ที่จะชนะใจนักลงทุนได้จริง ๆ
รู้ไหมครับว่ามี pitch deck เป็นพันๆเลยนะ แต่มีแค่หยิบมือเดียวเท่านั้นที่ได้เงินทุนไปจริง ๆ พอไปดู deck ที่ชนะเป็นพันๆฉบับ เออ มันมีสูตรสำเร็จซ่อนอยู่จริง ๆ ครับ
บทเรียนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องเริ่มด้วยเรื่องเล่า ไม่ใช่แค่การให้ข้อมูลดิบ
เรื่องเล่าที่ว่าเนี่ยมันมีโครงสร้าง ห้า ข้อง่ายๆครับ ตั้งแต่ปัญหาไปจนถึงการขอเงินทุนเลย
ข้อมูลชุดเดียวกันเป๊ะๆแต่พอเล่าผ่านปัญหาของคนจริง ๆ มันเข้าไปอยู่ในใจได้ง่ายกว่าเยอะ
ต้องตอบคำถามสำคัญให้ได้ครับว่าทำไมต้องเป็นตอนนี้ทำไมไอเดียนี้ถึงใช่สำหรับยุคนี้
คือต้องโชว์ให้เห็นเลยว่าเรากำลังเกาะกระแสอะไรอยู่ เทคโนโลยีใหม่ กฎหมายใหม่ หรือเทรนด์ใหม่ ๆ แล้วพอมีโอกาสแล้วก็ต้องโชว์ให้เห็นว่าเรารู้จักคู่แข่งดีแค่ไหน แล้วจะชนะเขาได้ยังไง
นักลงทุนเขาอยากเห็นผลลัพธ์จริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ตัวเลขสวย ๆ ที่เอาไว้อวดเฉย
หมื่นคนลงทะเบียนอาจไม่น่าสนเท่า ห้าพัน คนที่ยอมควักเงินจ่ายให้เราจริง
ๆ อย่าพูดถึงตลาดที่ใหญ่เวอร์วังครับ ให้เริ่มจากตลาดที่เราเข้าถึงได้จริง ๆ ก่อน
ๆ พอทำแบบเนี่ยแผนของเรามันจะดูจับต้องได้ขึ้นมาทันที นักลงทุนก็พร้อมจะเชื่อครับ จำไว้เลย deck ของเราต้องผ่านบททดสอบ สาม นาทีให้ได้ คือเขาดูแวบเดียวแล้วต้องเข้าใจ ถ้าคนดูต้องพยายามทำความเข้าใจสไลด์ของเรานะฮะ แปลว่าเราสื่อสารพลาดแล้ว
เป้าหมายหลักคือความชัดเจนครับ ดีไซน์สวยๆ เป็นแค่ตัวช่วย แต่ความเคลียร์นี่แหละคือหัวใจ
สไลด์สวยๆ แต่เนื้อหาไม่ดี ก็ไม่ต่างกับกล่องของขวัญที่ห่อสวยแต่ข้างในว่างเปล่า พอเล่าเรื่องมาทั้งหมดแล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการขอนั่นเอง
ต้องบอกให้ชัดเลยครับว่าต้องการเงินเท่าไหร่ เอาไปทำอะไร แล้วจะได้อะไรกลับมา สุดท้ายแล้ว pitch ที่ดีไม่ใช่แค่การให้ข้อมูลครับ แต่มันคือการเล่าเรื่องที่ทำให้ข้อมูลนั้นมีความหมาย